วัสดีค่ะทุกค
ค่ะ
น
เต็ม
อยู่กับช่องมิโซลาอีกแล้วนะคะ นี่
จริง
อยู่กับน้อง
มา
นี่อยู่กับอีนี่
อันหุ่น
ตัวที่มันดื้อๆเนี่ย มาแกะกัน
มาแต่ตัน
ซื้อจากร้าน
แต่ร้าน
รูปแม่มี่ โอเคดีแล้วที่เปิดกล่องเอื้อ เหนียวติดหนึบติดทนมาก
หากินเลยฝนมาก เนี่ยกินนี่ดิ น่า
อุ้ย
โอ้
แม่บังกล้องพี่ดิ
ยหาวันตันดิ
เฮ้ย เอามาได้แล้ว
มาแล้วแล้ว
ยังไม่ได้
ทำไมไม่เอาไม่เอาเงินที่ครูให้ร้อยหนึ่งตอนนั้นมาจ่ายค่าสกูชี่ล่ะ
เดี๋ยวไหล
โอ้โห อันนั้น อันนั้นครูเขาเกษียณแล้วแม่
อะไรอ่ะ
แพนเค้ก
เอาหนูสั่งแพนเค้กเห
อะไร
ใช
รอ่ นางบอกหนูสั่งอะไรวอฟเฟิลหรืออะไร
ไม่หนู หนูเปลี่ยนอันนี้แล้วเป็นอันนี้ เดี๋ยวเรามา slow ให้ดูกันค่ะ ทิ้งก่อน
เออดูหน่อยดิ
ยิ้มมาก
มันมีกลิ่นไหม
นี่
เอาถุงเก็บไว้สิ
เก็บไว้โอเค
ไม่ถุงใสอ่ะเวลาเล่นเสร็จเออมันจะได้ไม่ดำ
แม่ลองกินดิ
โอ้ยเหมือนขนมเลยอ่ะ
หอม ดิมดมดู
หนูไม่อยาก
อันนี้มันกินไม่ได้นะลูก
มา
กินไม่ได้อ่ะ
เบาๆนะ
อ้าวมีไข่ดาวด้วยเหรอ
นี่ เอ เอ็ม อาร์ กันค่ะ เฮ้ย แกะออกได้ด้วย วิธีเล่นอย่างระมัดระวังนะคะ เรามาฉีกไข่ดาวกัน อุ้ย นี่คือข้างหลัง รีบอยากดูชั้นต่อไปไหม นี่อุ้ย จับดิ ชั้นต่อไป ว้าว มาใส่เหมือนเดิมประกบ <laughs> สนุกไหม สนุกไหม
ทาโกยากิตังกินข้าวไหมมีข้าวกับหมูทอดอร่อยนะข้าวเหนียว
โอเคโอเค เดี๋ยวค่อยกินนะ
ตัง ไปเลยเดี๋ยวพี่นุ๊กมารับมากินข้าวกันมา เก็บใส่ถุงด้วยมากินข้าวกันเร็ว
ขอถ่ายคลิปกัน
หนูเดี๋ยวค่อยกลับมาถ่ายก็ได้
ความสโลว์ให้เต็มร้อย
มาลานะ มาลานะ
ยังไม่มาค่ะ
พี่นุ๊กจะมาแล้วรอแป๊บนึง
เชียร์อมเต็มไม่ไหวแล้ว
สั่งได้จากช่องแม่มี่เลยนะ
แม่อุ้มติมไม่ไหวแล้วติมเป็นเฉาแล้วไงคะอยากจะอุ้มติมไหวยังไงล่ะคะ
ดูนี่ดิ
ติมเป็นเฉาแล้ว
ดูไข่ดาว อู
ติมโตแล้ว
้ น่ากินมากเลยของจริงมาก
ใช่ไหม ยายหารองเท้าให้
จะ ทำ
อืม
ติมก่อน
อะไรอ่ะ
ไม่ติม
จะพา
ไม่ไม่ไม่ใส่คู่นั้นลูกเดินเดี๋ยวมันหลุด อืม อืม นี่ใส่คู่สีเหลือง
หอมมาก
เหลือง
ดูความสโลว์นะทุกคน
ใส่รถล็อกนู่นต้องตามหลังอันนี้มันคู่เก่าเหรอเนี่ย
สโลว์อยู่
เอาดูดิ
แต่ให้เต็มร้อยเลยนะ
นี่นะซื้อสีอะไรมาบ้างนะเนี่ย เอออันนี้มันคู่เก่า
อืม อยากให้กลิ่นทะลุออกจากจอได้
ไหนดูดิคู่เล็กเนี่ย คู่นี้ดีกว่าคู่นั้นมันเล็กไหม
ได้นี่
ได้ไหม
ได้
อืม
ได้
เดี๋ยวเหยียบมาดิอย่าดึงถุงเท้าเนี่ย
บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ